สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาเดินถนนคนเดินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นครพนมนะครับ เพิ่งทานข้าวเสร็จกับครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมาเดินอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับ นี่คนก็เยอะเช่นเดิมครับ นี่เห็นไหมหอนาฬิกาอยู่ด้านหลังครับ เราจะเดินไปด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินกลับไปด้านนู้นนะครับ ทางที่ห้องพักเราอยู่ตรงนู้นนะครับ เรามาหาของกินเช่นเดิมครับ ของกินเยอะนะครับ ตอนนี้คุณย่ากับลูกสะใภ้นะครับกำลังคุยกันเรื่องของกินกันอยู่นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ มีแต่แนวเป็นแสบ แต่โซนนี้แต่ของกินจะน้อยหน่อย มีแต่เสื้อผ้านะครับยังหกโมงเนาะด้านนี้ก็คนเยอะ ตอนนี้เราย้อนกลับมาหอนาฬิกานะครับแถวๆที่พักของเรานะครับ บรรยากาศนะครับ คึกคักน่าดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับครับหอนาฬิกา สวยเลยทีเดียว ครับผมตามหาจนเจอครับ นี่ ตัวเล็กครับ ลูกชายครับ ตามหา ไอ้รองเท้านะครับ รองเท้าดาวเทียมเขาจะใส่เหมือนเหมือนผมนะครับอยากใส่เหมือนผม ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ นี่นี่นี่ผมก็ใส่เพราะผมเป็นคนสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว ทีนี้เขาก็อยากใส่เหมือนพ่อนะครับพี่ไพถ่ายรูปลูกเดี๋ยวดูตัวเล็กครับ ตัวเล็กตัวเล็กชอบไปไหนลูก น้องๆใส่ดูกัน
มันใหญ่ลูกมันใหญ่
เดี๋ยวคุณยายหาให้อยู่ ไม่มันมันใหญ่อยู่ครับ มันใหญ่อยู่
อ่าไว้เดี๋ยวถือไว้ก่อนแล้วตัวจ่าย
มันใหญ่อยู่ มันใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายหาอยู่ตัวเล็กๆถึงอยากได้มากนะครับ แต่แต่ผมจะให้เขาใส่สีน้ำเงินเหมือนผมนะครับ นี่ไงมาแล้ว ลองลองลองฉีกดู
นายนายดูใส่คู่นั้นก่อนคู่นี้คู่นี้ไม่ขายครับ เดี๋ยว
เราลองใส่คู่นั้นดูกันครับ
พอดี
นี่พอดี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 เดี๋ยวมันก็ยืด
ไหนขยับขาเข้าไปอีก
เดี๋ยวมันก็ยืดเดี๋ยวมันก็ยืด
อันนี้เบอร์ห้าไม่เอา
พี่พายพี่แม่เบอร์นี้
เอาของพี่มาต้องเบอร์นี้ลูก
นี่นี่นี่พอดีเนี่ยนะ
พอดียัง
เอาสีน้ำเงินมันค่อยสวย นี่แหละครับ ความสุขของลูก <laughs> โอเคครับผม นี่ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศต่อครับ เราลุยต่อครับ หาของกินไปกินที่โรงแรมที่พักนะครับ หลังจากที่ตัวเล็กหารองเท้าดาวเทียมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวมีแต่ของอร่อย อันนี้จะเป็นขนมขนมปังนะครับขนมขนมขนมปัง ได้แล้ว
ใครสิให้ไปส่งป่ะ
ได้แล้ว
ไปก็ไปส่งไปได้อยู่ พี่ทันพี่กลับบ้านกับยายไหม พี่พายทำให้ทำให้ยายนะกันยายก็ แต่สองบัตรนี้ไม่รู้ว่าเป็นช่องไหนถ้าบัตรหนึ่งแสนแล้วมันขึ้นเขียวให้เอาบัตรหนึ่งแสนนะ
เดี๋ยวคุณยายคุณย่าเด็กๆ จะกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่ ลุยกันต่อครับ นี่เรามาเจอครับ น้ำปั่นอร่อยอะครับ น้องๆรอเยอะนะครับ แสดงว่าน่าจะอร่อยครับ เราต้องชิมนะครับ เราต้องชิมดู ป้านี่ เดี๋ยวแม่บ้านไปซื้อก่อนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ นี่มีปอเปี๊ยะมีขนมเยอะแยะเลยมีส้มตำด้วยนะครับ โอ้
ทำไมอ่ะทำไมจะมาถือให้ ถึงไหน
แ
อยู่หน้าศาลเจ้าดิ
เดี๋ยวรอ น้ำปั่นแป๊บนึงครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ น้ำปั่นมาที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เราต้องเดินกลับไปที่พักนะครับ นี่ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนมาเที่ยว ถนนคนเดินนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ผมมากับครอบครัวกับภรรยาและลูกๆ แล้วก็ คุณแม่แล้วก็คุณแม่ยายนะครับ อากาศดีมากๆครับ นี่ยี่สิบองศานะครับ ในวันนี้นะมี นี่ อย่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดฝาก มันเย็นครับมันเย็น ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับได้กินของแซ่บหลายแล้วมื้อนี้ไปกินอยู่โรงแรมต่อก่อนครับ สวัสดีครับผม